ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกประจำเดือนมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนของชาวราศีพิจิกก็คือดาวอังคารครับ ปัจจุบันนี้ดาวอังคารของคุณโคจรไปอยู่ในภพเรือนของปัตตนิ ซึ่งนะครับการที่ดาวอังคารหรือดาวเจ้าเรือนตัวตนของคุณอยู่ในเรือนปัตตนิอังคารได้ตำแหน่งเป็นเพียงแค่ปลาครับ แต่อย่างน้อยๆครับก็ยังติดความเป็นราชาโชคมาอีกด้วย จึงส่งผลให้ชาวราศีพิจิกนะครับแม้ว่าจะมีจิตใจที่ค่อนข้างจะไม่มั่นคงไม่แน่นอน หรือเรียกว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวจะมีจิตใจที่ค่อนข้างปวนเปหรือว่าจะเป็นลักษณะของการที่รู้สึกว่ากระสับกระส่ายเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ หรือว่าทำอะไรก็มักจะเกิดความไม่มั่นคงไม่ถาวรเกิดขึ้นครับ แต่อย่างน้อยๆครับการที่อังคารของชาวราศีพิจิกมาอยู่ในภพเรือนของปัตตานีนะครับในตำแหน่งเป็นปลาก็ตาม แต่มันก็ติดความเป็นราชาโชคอยู่ด้วย จึงส่งผลให้ชาวราศีพิจิกนะครับเกิดการที่มีความโชคดีเกิดขึ้น หรือว่ามีเกณฑ์การที่คุณจะได้โชคลาภเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันครับและนอกจากนั้นครับการที่พระอังคารนะครับมาอยู่ในเรือนปัตตานีเป็นเจ็ดแก่ลัคนาของชาวราศีพิจิกยังได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์อีกด้วยครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดดีๆนะครับที่ชาวราศีพิจิกจะก่อเกิดนะครับในเดือนมีนาคม เพราะอังคารของคุณแม้ว่าได้ตำแหน่งปลาแต่ก็ยังเป็นราชาโชคและก็ได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์อีกด้วยเรียกได้ว่าอังคารณตำแหน่งนี้สำหรับชาวราศีพิจิกแล้วจะส่งผลให้ชาวราศีพิจิกในเดือนมีนาคมนี้ มีจุดดีๆเกิดขึ้นมีความโชคดีบางอย่างเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับ และอีกจุดหนึ่งครับการที่ดาวอังคารนะครับโคจรไปอยู่ร่วมเรือนกันกับดาวพระราหู ส่งผลให้ครับพระราหูที่ณตำแหน่งของปัตตนินะครับและก็ได้ตำแหน่งที่ดีด้วยครับเพราะพระราหูในตำแหน่งนี้ได้เรียกว่าตำแหน่งกีตาเกณฑ์ครับหรือเรียกว่าองค์เกณฑ์นั่นเอง จึงส่งผลให้ชาวราศีพิจิกนะครับได้คุณจากพระราหูเต็มที่เรียกได้ว่าครับพระราหูปกติเป็นเจ็ดแก่ลัคนาใคร จะส่งผลด้านลบเสมอแต่นะครับสำหรับชาวราศีพิจิกแล้ว พระราหูที่เป็นเจ็ดแก่ลัคหรืออยู่ในเรือนปัตตนิเล็งลัคนาจะเป็นลักษณะของการที่ส่งผลให้คุณแก่ชาวราศีพิจิกเป็นอย่างยิ่งเพราะได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์นั่นเองครับจึงให้คุณแก่ชาวราศีพิจิกเป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นครับการที่ดาวพระอังคารของคุณนะครับซึ่งได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์แล้วอยู่ร่วมกันกับดาวองค์เกณฑ์ครับจึงส่งผลว่าในเดือนมีนาคมนี้คุณมีจุดประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันครับแม้ว่าความมั่นคงหรือว่าจิตใจของคุณจะภาวะพะวงอยู่ก็ตามครับ ต่อมามาดูกันต่อในเรื่องของการงานกันบ้างครับดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีพิจิกก็คือดาวอาทิตย์ครับปัจจุบันนี้ดาวอาทิตย์ของคุณโคจรไปอยู่ในภพเรือนของราศีกุมซึ่งอยู่ในเรือนของพระราหูครับเพราะฉะนั้นครับการที่ดาวอาทิตย์ของคุณนะครับอยู่โคจรในเรือนของราศีกุมนะครับจึงส่งผลให้ตัวตนของคุณนะครับมีเรื่องราวของจิตใจที่ฝักใฝ่เกี่ยวกับการทำงานเกิดขึ้น หรือว่ามีจิตใจที่มุ่งเป้าในการทำงานเพื่อต้องการสร้างหลักปักฐานให้กับชีวิตในความมั่นคงเกิดขึ้นช่วงเวลานี้ครับชาวราศีพิจิกจะมีจิตใจในการจดจ่อเกี่ยวกับการทำงานของคุณเป็นอย่างดีครับเพราะเนื่องจากว่าดาวเจ้าเรือนตัวตนของคุณนะครับประกบคู่กับดาว ราหูนั่นเองเพราะฉะนั้นการที่ดาวการงานของคุณเข้าอยู่ในเรือนราหูแล้วก็ดาวเจ้าเรือนตัวตนของคุณนะครับประกบคู่กันกับดาวราหูจึงส่งผลให้ชาวราศีพิจิกนะครับมีจิตใจที่อยากจะมีบ้านที่มั่นคงมีรถใหม่หรือว่าอะไรก็ตามที่อยากจะสร้างลงหลักปักฐานให้ตัวเองความมั่นคงให้ตัวเองก่อเกิดขึ้นในช่วงมีนาคมนี้นั่นเองครับจึงส่งผลให้ช่วงเวลานี้คุณจะมีจิตใจในการที่อยากจะฝักใฝ่เกี่ยวกับการงานให้ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นและก็ต้องบอกว่าการงานของคุณก็มีจุดประสบความสำเร็จได้ด้วยเช่นเดียวกันครับโดยเฉพาะหลังจากวันที่ 14 มีนาคมเมื่อดาวเจ้าเรือนการงานของคุณนะครับยกออกมาจากราศีกุมเข้าไปสู่ในเรือนราศีมีนนะครับได้ตำแหน่งเป็นอุจจาวิราชครับช่วงเวลานั้นครับดาวอาทิตย์ของคุณครับจะให้คุณแก่งานของคุณเป็นอย่างดีครับเพราะว่าการที่ก่อนหน้านี้ครับดาวอาทิตย์ของคุณอยู่ในเรือนของราศีกุมได้ตำแหน่งเป็นเพียงแค่ปลาแต่พอยกออกมาเป็นตำแหน่งอุจจาวิราชหรือเรียกว่าก่อนขึ้นจะเป็นมหาอุดนั่นเองเรียกว่านี่คือน้องๆมหาอุดส่งเสริมให้การงานของคุณประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีครับการงานของคุณจะมีจุดแห่งความมั่นคงเกิดขึ้นการงานของคุณนะครับจะขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้เป็นอย่างดีเพราะว่าการที่ดาวอาทิตย์ของคุณมาอยู่ในเรือนพฤหัสยังอยู่ในเรือนที่เรียกว่าเป็นคู่มิตรซึ่งกันและกันอีกด้วยครับจึงมีเกณฑ์การกลมกล่อมเกี่ยวกับการงานมีเกณฑ์การที่คุณจะได้รับการช่วยเหลือด้านการงานเป็นอย่างดีอีกด้วยครับเพราะฉะนั้นครับบอกได้เลยครับว่าหลังจากวันที่ 14 มีนาคมเป็นต้นไปครับเวลา 20:05 น.ครับคุณจะมีเรื่องราวความสำเร็จเกี่ยวกับการงานก่อเกิดขึ้นงานของคุณก่อนหน้านั้นที่รู้สึกไม่มั่นคงสักเท่าไหร่อยู่ๆมันก็มีเกณฑ์การที่งานพัฒนาเกิดขึ้นครับและเกณฑ์การงานของคุณก็มีจุดความสำเร็จก่อเกิดขึ้นครับใครคาดหวังเกี่ยวกับงานใหม่ก็จะประสบความสำเร็จได้สูงเลยทีเดียวครับเพราะเนื่องจากว่าครับการที่ดาวอาทิตย์ของคุณนะครับได้ตำแหน่งอุจจาวิราชแล้วมาอยู่ในภพเรือนของปุตตะก็มีเกณฑ์การที่การงานของคุณจะมีจุดเก่งการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้ด้วยตามภพเรือนที่เรียกว่าปุตตะคือเกณฑ์การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนั่นเองส่งเสริมให้การงานของคุณมีจุดแห่งการเริ่มต้นเกิดขึ้นครับใครคาดหวังงานใหม่จะได้งานใหม่ใครคาดหวังตำแหน่งใหม่จะได้ตำแหน่งใหม่ครับเพราะฉะนั้นลุ้นได้เลยครับหลังจากวันที่ 14 มีนาคมการงานของคุณจะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นต่อมาครับมาดูกันต่อในเรื่องของการเงินของชาวราศีพิจิกกันบ้างครับดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีพิจิกก็คือดาวพฤหัสปัจจุบันนี้ดาวพฤหัสของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนของราศีมังกรซึ่งมีดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนครับเพราะฉะนั้นการที่ดาวพฤหัสของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนมังกรจึงส่งผลให้ชาวราศีพิจิกนะครับมีจุดอึดอัดติดขัดเกี่ยวกับการเงินอยู่ครับเพราะเนื่องจากว่าพฤหัสณตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งเป็นเพียงแค่นิดหรือเรียกว่าต่ำต้อยด้อยค่าการเงินของคุณที่คาดหวังอยู่ๆมันก็เป็นการเงินที่เรียกว่าไม่สามารถเป็นไปตามคาดได้ครับหรือหวังเงินก้อนใหญ่อยู่ๆก็ได้เงินมาเพียงแค่ก้อนเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นหรือเรียกว่าการเงินของคุณนะครับไม่สำเร็จตามเป้าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่คุณคาดหวังเกิดขึ้นนั่นเองครับและนอกจากนั้นครับการเงินของคุณนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาในช่วงจังหวะที่พฤหัสอยู่ในเรือนของเสาร์ครับสะสมผลให้คุณมีความวิตกกังวลหรือความคิด ความเครียดเกิดขึ้นเกี่ยวกับการเงินของคุณได้ด้วยครับเพราะเนื่องจากว่าช่วงเวลานั้นครับเจออิทธิพลของดาวเสาร์ที่เข้ามาเบียดดาวพฤหัสเกิดขึ้นครับอย่างที่รู้กันว่าดาวพฤหัสกับดาวเสาร์เป็นดาวที่แตกต่างกันคนละขั้วเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นครับดาวทั้งสองนี้ถ้าเกิดมาอยู่ร่วมกันแล้วแล้วก็จะมีเกณฑ์การขัดแย้งกันเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันจึงส่งผลให้คุณมีความกดดันอึดอัดเกี่ยวกับการเงินของคุณอย่างมากเลยทีเดียวและนอกจากนั้นครับการที่ดาวพฤหัสของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนสหชะเรียกได้ว่าคุณจะมีเกณฑ์การใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางเกิดขึ้นเกณฑ์การใช้จ่ายเกี่ยวกับการเข้าสังคมเกิดขึ้นได้อย่างสูงเลยทีเดียวก็ว่าได้เพราะฉะนั้นครับช่วงเวลานี้คุณจะมีเกณฑ์การใช้จ่ายเงินออกไปอย่างมากมายเลยทีเดียวครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างของคุณนะครับชาวราศีพิจิกจะดีขึ้นเกี่ยวกับการเงินของคุณจะก่อเกิดหลังจากวันที่ 29 มีนาคมเวลา 11:48 น.ครับเมื่อดาวพฤหัสของคุณยกออกมาจากภพเรือนของดาวเสาร์เข้าไปสู่ในเรือนของราหูหรือในเรือนของราศีกุมนะครับช่วงเวลานั้นแหละครับการเงินของคุณจะก่อเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นช่วงเวลานั้นแหละครับการเงินของคุณจะก่อเกิดเรื่องราวที่ทำให้คุณได้ชื่นอกได้ชื่นใจเกิดขึ้นการเงินของคุณจะหลุดจากความทุกข์ความเครียดความกังวลใจเกิดขึ้นแล้วละครับเพราะฉะนั้นครับรอลุ้นได้เลยครับหลังจากวันที่ 29 มีนาคมเวลา 11:48 น.การเงินของคุณจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างมากเลยทีเดียวให้ชาวราศีพิจิกได้รู้สึกว่าคุณจะมีโอกาสดีๆเกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้นหรือว่าคุณจะมีช่องทางการหาเงินใหม่ๆเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าดาวการงานของคุณก็มีช่องทางดีๆเกิดขึ้นหรือว่าการงานของคุณก็อยู่ในเรือนของปุตตะด้วยเช่นกันครับเพราะฉะนั้นการเงินของคุณอยู่ในตำแหน่งนี้หลุดจากความเป็นนิดแล้วเรียกว่าใครคาดหวังเกี่ยวกับเงินก้อนใหญ่ก็จะได้เงินก้อนนั้นมาใครคาดหวังความสำเร็จเกี่ยวกับการเงินความสำเร็จเกี่ยวกับการเงินก็สมปรารถนาเกิดขึ้นนะครับใครคาดหวังเกี่ยวกับต้องการให้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุนด้านการเงินผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณนะครับก็สามารถ support คุณเป็นอย่างดีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นครับหลังจาก 29 มีนาคมทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับการเงินคุณจะขับเคลื่อนเดินหน้าเป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับต่อมาครับมาดูกันต่อในเรื่องของความรักของชาวราศีพิจิกกันบ้างครับบอกได้เลยครับว่าใครที่ยังโสดอยู่ครับจุดดีๆของคุณจะก่อเกิดหลังจากวันที่ 29 มีนาคมครับรอนิดนึงครับรอให้พฤหัสของคุณยกออกมาจากเรือนสาช้าเข้าไปสู่ในเรือนพันธุก่อนเมื่อเวลานั้นมาถึงครับ 29 มีนาคมเกณฑ์การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับความรักของคุณจะปรากฏสิ่งดีๆเกิดขึ้นการเริ่มต้นใหม่ๆของคุณจะสามารถที่จะได้พบเจอคนดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของคุณเลยทีเดียวครับเพราะเรียกว่าดาวเจ้าเรือนปุตตาหลุดจากความเป็นนี้แล้วการเริ่มต้นใหม่ๆไม่ก่อเกิดปัญหาเกิดขึ้นแล้วนั่นเองครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณคิดว่าอยากจะราบรื่นเกี่ยวกับการเริ่มต้นคบกับใครรอนิดนึงครับ 29 มีนาคมจะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ชีวิตให้กับคุณเป็นอย่างดีช่วงเวลานั้นคุณจะสามารถเริ่มต้นกับคนที่คุณรักได้หรือในช่วงเวลานั้นถ้าเกิดคุณมีเกณฑ์การบอกรักกับใครก็จะประสบความสำเร็จสมปรารถนาได้เขามาครอบครองเกิดขึ้นนั่นเองครับแต่ถ้าเกิดคุณนะครับอดใจไม่ไหวบอกก่อนหน้านั้นครับเรียกได้ว่ามีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ๆที่เรียกว่า จะเป็นปัญหาเกิดขึ้นหรือว่าการเริ่มต้นค่อนข้างจะติดขัดหรือว่าจะมีเกณฑ์การเริ่มต้นที่ค่อนข้างจะต้องมีปัญหาจากคู่แข่งขันเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นหลังจาก 29 มีนาคมใครนะครับที่ต้องการสละโสดจะก่อเกิดช่วงเวลานั้นแหละครับเพราะเนื่องจากว่าครับช่วงเวลานั้นครับดาวพฤหัสแห่งการเริ่มต้นของคุณมาอยู่ในเรือนพันธุไม่พอนะครับดาวเจ้าเรือนความรักของคุณหรือปัตตานีก็ยังอยู่ร่วมเรือนกันกับพฤหัสนะครับก่อเกิดให้คุณประสบความสำเร็จเกี่ยวกับความรักปุตตะอยู่พันธุนะครับก็คือรากฐานแห่งความมั่นคงรากฐานแห่งความสำเร็จยังไม่พอครับดาวเจ้าเรือนความรักของคุณก็ยังอยู่ในเรือนของพันธุหรือมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ๆและก็สร้างรากฐานที่มั่นคงให้ก่อเกิดขึ้นอย่างมากเลยทีเดียวครับพวกเรียกได้ว่าช่วงเวลาหลังจาก 29 มีนาคมคนที่อยากสละโสดจะก่อเกิดความรักที่มั่นคงได้สูงมากครับเพราะอีกจุดหนึ่งครับดาวเจ้าเรือนหรือดาวพระราหูคุณก็ยังอยู่นะครับในตำแหน่งที่เรียกว่าได้เป็นตำแหน่งกีตาเกณฑ์แม้ว่าได้ตำแหน่งเป็นเพียงแค่นิดแต่นะครับเมื่ออยู่เป็น7แก่ลัคนาครับจึงส่งผลนะครับให้ชาวราศีพิจิกก่อเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับเรียกว่าดาวเจ้าเรือนปัตตานีเล็งลัคนาของคุณนะครับยังมีดาวครับปัตตานีนะครับเป็นเกษตรสลับเรือนซึ่งกันและกันครับเรียกว่าการที่ดาวศุกร์นะครับมาอยู่ในเรือนของราหูและราหูนะครับมาอยู่ในเรือนของศุกร์เรียกว่าเกษตรสลับเรือนนั่นเองครับเพราะฉะนั้นจึงส่งผลให้คุณแก่ชาวราศีพิจิกเป็นอย่างดีครับใครที่ยังโสดอยู่ก็ประสบความสำเร็จใครที่มีคู่อยู่แล้วก็สามารถมีคู่ที่ดีเกิดขึ้นได้ช่วงเวลานั้นครับสำหรับใครที่มีคู่อยู่แล้วนะครับจะมีความสุขความบริบูรณ์ความสมหวังเกิดขึ้นอย่างชัดเจนเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับจุดเริ่มต้นของเขาครับเริ่มก่อเกิดมาเรื่อยๆเลยทีเดียวตั้งแต่ต้นเดือนครับสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วใครก่อนหน้านี้ครับมีปัญหาเกี่ยวกับความรักนะครับจะสามารถนะครับลงตัวกับความรักมากขึ้นนะครับจะสามารถประสานความเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีเกิดขึ้นนั่นเองครับโดยเฉพาะนะครับหลังจากนะครับวันที่ดาวศุกร์ย้ายออกไปคือวันที่ 19 มีนาคม เวลา 11:01 น.ครับดาวศุกร์ของคุณนะครับซึ่งอยู่ในตำแหน่งอุจจาวิราชจะยกออกมาจากเรือนพระราหูเข้ามาสู่ในเรือนราศีมีนนะครับได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดเกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นครับแน่นอนครับว่าการที่ดาวความรักของคุณนะครับวันที่ 19 มีนาคม เข้ามาอยู่ในเรือนแห่งปุตตาครับเกณฑ์การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆของคุณจะก่อเกิดให้คุณได้ชื่นอกชื่นใจเกิดขึ้นช่วงเวลานั้นครับเพราะฉะนั้นครับบอกได้เลยครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างกำลังลงตัวมากๆครับเพราะว่าดาวความรักของคุณยังได้ตำแหน่งมหาอุดอีกด้วยแล้วก็อยู่ในเรือนแห่งปุตตามีเกณฑ์การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับและนอกจากนั้นครับก็ยังอยู่ร่วมเรือนกันกับดาวอาทิตย์ครับการที่อาทิตย์นะครับอยู่คู่กันกับศุกร์เขาเรียกว่าเป็นดาวคู่สมพลครับส่งเสริมกันเป็นอย่างดีและอยู่ในเรือนพฤหัสอีกส่งเสริมให้คุณประสบความสำเร็จเกิดขึ้นและอย่างจาก 29 มีนาคมพฤหัสยกเข้ามาสู่ในเรือนราศีกุมอีกนะครับได้ตำแหน่งที่หลุดออกมาจากนิดแล้วเกณฑ์การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆประสบความสำเร็จทุกประการเพราะฉะนั้นบอกได้เลยครับว่าความรักของชาวราศีพิจิกในเดือนมีนาคมนี้เรียกว่า perfect สุดๆครับดีสุดๆครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดใครคาดหวังเกี่ยวกับความรักลุยให้เต็มพิกัดไปเลยครับโดยเฉพาะหลังจาก 29 มีนาคมครับคุณจะมีแต่จุดประสบความสำเร็จ ก่อเกิดให้คุณได้ชื่นอกได้ชื่นใจเกิดขึ้นนั่นเองและใครที่มีคู่อยู่แล้วก็ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันครับความรักจะเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีคู่ครองของคุณจะ support คุณเป็นอย่างดีเรียกว่าต่างคนต่างเกื้อกูลกันเป็นอย่างดีในช่วงเวลานั้นแหละครับและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีพิจิกในเดือนมีนาครับต้องบอกได้เลยครับว่าคุณมีจุดประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องเลยทีเดียวก็ว่าได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินและรวมถึงในเรื่องของความรักครับเพราะฉะนั้นบอกได้เลยครับว่าราศีพิจิกในเดือนนี้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นครับก่อเกิดให้คุณได้ชื่นอกได้ชื่นใจเกิดขึ้นอย่างมากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นครับใครคาดหวังอะไรก็ตามครับสำหรับชาวราศีพิจิกในเดือนมีนาคมนี้นะครับจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีให้คุณนะครับได้ลงทุนลงแรงไปแบบไม่เสียผลประโยชน์ให้คุณนะครับไม่ว่าจะทำอะไรคิดทำอะไรก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตของคุณก่อเกิดความสำเร็จให้คุณอย่างมากเลยทีเดียวก็ได้ครับในเดือนมีนาคมครับแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้าครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้2คนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมี3ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่1คือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่2นะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่3คือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและ3สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียว add ไลน์ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ